สิ่งที่อาจารย์พยายามจะทำอยู่เป็นประจำเนี่ยคือพยายามจะสอนหลักสัจจะความจริง คือหลายคนก็เถียงอาจารย์นะว่า คนในโลกนี้มันก็รู้ความจริงอยู่แล้วจะไปให้ความจริงไปอีกเพื่ออะไร แต่คำถามลองถามตัวเองดูว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองรู้อยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นความจริงจริงไหมเราเข้าใจต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตเราจริงๆไหมเริ่มต้นในการใช้ชีวิตของเรากันเองเนี่ยเราเข้าใจต้นเหตุของความทุกข์ร้อนในชีวิตเราแล้วหรือยังว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ดังนั้นอาจารย์จึงสอนหลักสัจจะความจริงเพื่อให้เราได้เจอหรือได้ค้นพบต้นเหตุที่มันเกิดขึ้นของความทุกข์ในชีวิตเราว่ามันคืออะไร ทีนี้ในการทำงานเราต่างๆนานาเนี่ยเราเจอคนนี้กระทบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าไม่พอใจ เราเคยกลับไปถามมาว่าไอ้ตัวต้นเหตุของความไม่พอใจเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะไรเป็นตัวแรกที่ทำให้เราเกิดอารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้นได้ ดังนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยทำไมเรารู้สึกคนพูดให้เราไม่พอใจคำพูดบางคำพูดเราไม่โอเคแล้วมันรู้สึกกระทบเข้ามาในใจอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยทำไมเขาต้องพูดจากับเราแบบนี้ทำไมเขาต้องทำงานแบบนี้ทำไมไม่ทำงานแบบนั้นเราจะตั้งคำถามแบบนี้ตลอดเวลาว่าทำไมทำไม ไอ้การตั้งคำถามแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยขาดความสุขในการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะอะไรเพราะเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเขาเป็นแบบนั้น เหมือนเราเข้ามาทำงานในระบบศาลอย่างเงี้ยถ้าเราไม่พอใจในระบบ เราทุกข์ใจไหมย่อมทุกข์เพราะเราไม่พอใจในระบบถูกต้องป่ะ แต่คำถามคือเราเปลี่ยนแปลงระบบได้ไหม ไม่ได้วิธีการเปลี่ยนง่ายที่สุดเปลี่ยนที่ใครเปลี่ยนที่เราให้เรายอมรับระบบที่มันเป็นอยู่ได้ คำถามคือทุกคนเนี่ยเขาอยู่ในระบบแต่เราคนเดียวเรารู้สึกว่ากระโดดออกมาจากระบบนั้น มันกระโดดได้นะแต่คำถามคือทุกคนพร้อมจะรับกับระบบเราได้ไหม ถ้าพร้อมรับกับระบบเราไม่ได้หน้าที่เราคือเรามาสร้างระบบให้ตัวเราเอง ระบบให้ตัวเราเองหมายความว่าระบบทางด้านจิตใจ เราต้องกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองให้ยอมรับระบบนั้นให้ได้ ถ้าใครยอมรับระบบไม่ได้คนนั้นก็ต้องทุกข์ใจต่อไปแต่ใครยอมรับระบบได้คนนั้นย่อมมีความสุขในใจคำถามรับระบบได้ไหมถ้ารับไม่ได้กลับมาเปลี่ยนตัวเองง่ายที่สุดไม่งั้นอะไรพอเวลาเราเจอระบบแบบนี้ซ้ำๆซากๆทุกข์ใจไหมมันจะเริ่มเกิดความทุกข์ร้อนในใจ เพราะว่าเราไม่ยอมรับตามความเป็นจริง อาจารย์พูดเสมอเวลาเรามีสามีภรรยา ถ้าเรายอมรับสามีภรรยาของตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้เราจะพยายามเปลี่ยนเขาไหมเราจะพยายามเปลี่ยน กินข้าวมันดีๆไม่ได้ไงทำไมต้องกินข้าวแบบนั้น ทำไมไม่กินข้าวก่อนค่อยดูหนัง เราจะเจ้ากี้เจ้าการทุกอย่างแต่เราเคยสนใจเขาไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเราไม่ถามแต่ถ้าขัดหูขัดตาเราลงมือเปลี่ยนแปลงเขาทันทีเลยไหมเปลี่ยนแปลงเขาทันทีโดยที่เราไม่สนใจว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงยิ่งถ้าเรามีอำนาจอยู่ในมือนะเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรตามความพอใจของตัวเองได้โดยที่ไม่คิดจะฟังคำของใครหรือไม่คิดจะฟังความเห็นใครได้เลย ทีนี้เวลาพวกเราทำงานในปัจจุบันเนี่ยเราทำงานกับคนหมู่มากทำงานกับเอกสารทำงานแข่งกับเวลาทำงานกับคน ทำงานคดีความอะไรต่างๆนานาเนี่ยพวกเราทำงานเหล่านี้ เมื่อกี้อาจารย์ก็คุยกับท่านผู้พิพากษาว่าคนเราเนี่ยมันควรจะต้องมีไหวพริบให้มากไหวพริบปฏิภาณในการใช้ชีวิตของแต่ละคนเพราะเราทำงานอยู่กับระบบระเบียบพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาไม่ว่าจะเป็นพนักงานของศาลไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ในการใช้ชีวิตมันควรต้องมีไหวพริบเราลองถามตัวเองซิว่าทุกวันนี้เราทำงานกันเนี่ยหรือใช้ชีวิตกันในปกติเนี่ยเรามีไหวพริบกันมากแค่ไหน ไหวพริบในการที่เวลามีคนมาบอกเราว่าเฮ้ย ดาวพฤหัสกำลังย้ายนะเฮ้ยดาวศุกร์กำลังย้ายนะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะชีวิตกำลังจะตกต่ำนะ คนที่เกิดวันนี้ปีนี้เดือนนี้คืนนี้กำลังจะมีเคราะห์นะกำลังจะไม่มีเงินไม่มีทองนะเฮ้ยช่วงนี้ราหูย้ายนะอย่าเดินออกไปตอนทุ่มหนึ่งนะแสงของราหูเนี่ยมันจะกระทบเราทำให้เราเนี่ยไม่มีเงินมีทองนะเกิดเป็นหนี้เป็นสินขึ้นมานะไม่ได้นะ คำถาม เรามีไหวพริบเพียงพอในการรับมือกับความเชื่อ เพ้อเจ้อแบบนี้ไหม เรามีไหวพริบพอไหม ไหวพริบคืออะไรเราต้องดูว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลไหม วันเดือนปีคืนเราคิดว่าจะมีผลต่อการใช้ชีวิตเราจริงไหมเราเคยตั้งคำถามใช่ไหม ว่า ปีนี้ย้ายปีนี้ปีชงปีนี้เขาเรียกอะไรอายุ25เขาเรียกอะไรเบญจเพสไหมปีนี้จะเกิดอะไรเคราะห์กรรมอะไรจะเกิดเราเคยมีไหวพริบกลับมาเลยว่ามันจะเกิดกับเราได้ยังไงวันเดือนปีคืนจะมีผลต่อการใช้ชีวิตได้ยังไงในเมื่อมันก็มีความแปรปรวนเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยของวันเดือนปีคืนนั้นของมันเอง เราเกิดมากี่ปีแล้วเบญจเพสผ่านกันมาหมดหรือยังหมดแล้วเนาะหน้าตาแบบนี้ไม่น่าจะ ไม่เกินเบญจเพสใช่ไหมน่าจะต้องเกินกันหมดแล้วจะไปอีกทีนึงก็คือตอนไหน55เหรอ45อย่างนี้เหรอ70ใช่ยี่คือเท่าไหร่65 70 60สรุปจะอายุเท่าไหร่กันแน่เนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะ สุดท้ายแล้ววันเดือนปีคืนนะไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิตของเราเราก็ผ่านชีวิตมาจนถึงปัจจุบันขณะ ไม่ได้มีผลอะไรเลย การมีผลในการใช้ชีวิตมีอยู่ไม่กี่เรื่องหนึ่ง เรื่องของการกระทำการกระทำทางกายวาจาและใจเรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เรากระทำกรรมแบบไหนอ่ะมันจะส่งผลไปแบบนั้น ถ้าเรามีปีชง แล้วเราไปตรงกับปีชงพอดีเราเชื่อว่าปีชงมีจริงเราจะทุกข์ร้อนเพราะปีชงนั้นเพราะเรากำลังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าปีชงเป็นปีที่เรากำลังได้รับผลกระทบ ถ้าเราได้รับผลกระทบเราทำยังไงวิ่งแก้ไหมเราจะวิ่งแก้ไขละวิ่งแก้ไขด้วยการทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาปัดตัวปัดอะไรก็แล้วแต่ตามที่เขาเชื่อกันแต่สุดท้ายมันแก้สันดานได้ไหม แก้ไม่ได้เมื่อแก้สันดานไม่ได้อะไรในชีวิตจะดีขึ้นได้ ชีวิตเรามีความทุกข์เพราะการกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเราเองถูกต้องป่ะ เราอยากจะมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นต้องไปสะเดาะเคราะห์หรือแก้สันดาน ต้องแก้สันดานถูกต้องป่ะเราอยากจะมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองต้องไปอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากหรือว่ากลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไป ก็ต้องพัฒนาศักยภาพถูกต้องไหมใครตอบว่าอาบน้ำมนต์นี่เขวี้ยงกระโถนเลยนะ เห็นไหมมันไม่มีไหวพริบในการใช้ชีวิตเพราะอะไรเพราะมันไปเข้าใจหลงไหลได้ปลื้มไปตามกระแสของสังคมว่าการพกเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอาบน้ำมนต์พ่นน้ำหมากร้องขอรอผลดลบันดาลจะมีผลต่อการใช้ชีวิตของคนคนนั้นแล้วจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ แว่นตาเราไม่สะอาดมันมัว เราจะทำยังไงให้แว่นตาเราที่มันไม่สะอาดมันมัวอยู่ทำให้มันกลับมามองเป็นปกติได้ ก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยด้วยการดึงแว่นตาออกแล้วไปเอาผ้ามาเช็ดมันถูกต้องป่ะ มันจะหายไปเองลอยๆโดยปราศจากเหตุปัจจัยได้ไหมไม่ได้หรือเราต้องจุดธูปให้แว่นจากมัวมันหายมัวไม่ได้นะคำถามคือเวลาเรากินข้าวเรากินข้าวผ่านธูปหรือกินข้าวด้วยการตักเข้าปาก มีใครผ่านธูปไหมเดี๋ยวจุดให้เดี๋ยวนี้เลยนะ มันไม่มีใครกินข้าวผ่านธูปถูกต้องป่ะยกเว้นคนตายคนตายจริงๆมันกินไม่ได้ด้วยซ้ำไป หรือใครกินอิ่มท้องด้วยการอุทิศบุญกุศลให้กับตัวเองมีไหมเดี๋ยวเย็นนี้จะไปถวายสังฆทานให้ มันก็ไม่มีอีกเช่นเดียวกันถูกต้องป่ะเพราะอะไรเราต้องสร้างเหตุปัจจัยให้กับตัวเองนั่นเรียกว่าการกระทำทางกายวาจาและใจ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ ต้นเหตุแห่งความทุกข์ของเราเรื่องไหนต้องกลับไปแก้ไขที่ตรงนั้น การเป็นหนี้เป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก ถ้าเราเป็นหนี้แล้วเราเกิดความทุกข์ในปัจจุบันขณะเราต้องทำอะไรก็ต้องกลับไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการเป็นหนี้ถูกต้องป่ะ แต่คำถามตอนนี้ยังเป็นหนี้อยู่อ่ะถ้าเป็นหนี้อยู่ยังต้องใช้จ่ายอยู่ยังต้องขวนขวายในการทำมาหากินอยู่และยังต้องขวนขวายในการใช้หนี้ต่อไปแบ่งปันต่างๆนานาไปใช้หนี้คำถาม เรายังจะคงมีความทุกข์ต่อไปไหม ก็ยังจะคงมีความทุกข์ต่อไปถูกต้องป่ะแต่เราสามารถมีความสุขในปัจจุบันได้ด้วยการอะไรตัดความอยากออก พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์จริงๆเนี่ยคือความอยากความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นไอ้ความอยากตัวนี้แหละเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ถ้าเราไม่อยากเราจะไปเอาสิ่งใดมาได้ไหม ไม่ได้ถ้าไม่อยากได้ตำแหน่งจะทุกข์เพราะตำแหน่งได้วันหนึ่งมันพลาดตำแหน่งไปเราจะทุกข์เพราะการพลาดจากตำแหน่งนั้นได้ไหม ย่อมไม่ได้เพราะอะไรเราไม่มีความอยากเป็นบาทฐาน อยากได้ในสิ่งใดแล้วไม่เอาสิ่งนั้นมาเราจะไม่ทุกข์ร้อน ถ้าเราเอามาเฉยๆโดยที่จะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่สนใจไม่กังวลไม่ยึดติดถือติดกับสิ่งนั้นย่อมเกิดประโยชน์สุขแก่เรามากที่สุดในปัจจุบัน อาจจะถามว่าถ้าเราไม่อยากมีสามีภรรยา ไม่อยากมี มันจะทุกข์เพราะสามีภรรยาได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้าอยากมีปุ๊บจะเริ่มทุกข์ยัง เริ่มทุกข์ทีนี้เวลาอยากมีจะเอาใครอ่ะ มันเริ่มหาแล้วใช่ไหมเวลามันอยากมาความอยากมันได้ปุ๊บมันจะเริ่มอะไรแสวงหา แสวงหาไปแสวงหาไปช่วงแรกก็สเปคสูงมากใช่ไหมตั้งไว้ก่อน ได้ไม่ได้ไม่รู้กูตั้งไว้ก่อนแหละตั้งเสร็จปั๊บเป็นไงเริ่มไม่ได้ก็เป็นไงค่อยๆลดลงลดลงลดลงหันซ้ายหันขวาคว้าใครไม่ได้กลัวเพื่อนข้างๆกันแล้วกันคว้าไว้ก่อน เพราะว่ามันจะเริ่มไม่ไหวเลยมั้ยมันอยู่ไม่ไหวแล้ว มันไม่สามารถจะมีชีวิตต่อไปแบบการมีโสดต่อไปได้เพราะอะไรมันจะเริ่มลดลงแต่สุดท้ายมันเป็นความอยากไหมความอยากแต่สุดท้ายแม้กระทั่งลดสเปคแล้วก็ยังไม่มีใครเอายังไม่มีใครมองเป็นไงทีนี้เราจะเริ่มทุกข์ใจแล้วเริ่มเดือดเนื้อร้อนใจแล้วเพราะอะไรมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่คำถามคือวิธีแก้เราต้องแก้ยังไงอ่ะเราต้องกลับมาแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุของการที่เราทุกข์ใจเพราะการยังหาแฟนไม่ได้มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเรามีความอยาก เช่นเดียวกับการเป็นหนี้เป็นสินวิธีการแก้หนี้สินในปัจจุบันทำยังไงกลับไปแก้ที่ต้นเหตุคือดับความอยาก ถ้าเราเป็นหนี้สินแล้วเรายังมีความอยากในการอยากได้อยากมีอยากเป็นเราจะไปขวนขวายในการกู้หนี้ยืมสินมาซื้อต่อไหมซื้อต่อหนี้เดิมก็ยังมีหนี้ใหม่ก็สร้าง แล้วหนี้อนาคตจะทำต่อไปไหมทำต่อไปจะขวนขวายในการหาไปเรื่อยๆเพราะอะไรมันไม่ตัดที่ต้นเหตุคือความอยากถ้ายังอยากมีความอยากอยู่มันก็ย่อมในการที่จะยังมีความแสวงหาอยู่ต่อไป แต่ถ้าเราจะหมดหนี้ในปัจจุบันวิธีการทำยังไงยุติการเป็นหนี้ด้วยการไม่ไปอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่ไปหยิบยืมเงินจากใครมาแล้วทำอะไรใช้หนี้เดิมให้หมดให้เร็วที่สุด แม้มันจะเป็นเงินระดับที่มันเป็นวางแพทเทิร์นไว้แล้วว่าทุกเดือนมันต้องจ่ายขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้ใช้ไปจนกว่าจะหมดแต่อย่าไปหาหนี้เพิ่มถ้าหาหนี้เพิ่มหนี้หมดไหมไม่หมดถ้าไม่หาหนี้เพิ่มใช้จนวันนี้หนี้มันหมดสิ้นไปแล้วมันจะจบยุติจากการเป็นทุกข์ของการเป็นหนี้ได้ไหมย่อมหมดได้เพราะอะไรเมื่อมันหมดจนเหลือ0 บาทสุดท้ายไม่มีหนี้ใหม่เพิ่มจะเริ่มเข้าใจจะเริ่มคล่องตัวยังเริ่มคล่องตัวแล้วความทุกข์ไม่มีอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ได้ด้วยการไม่เป็นหนี้พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกนี่การเป็นหนี้ทุกข์อะไรอีกที่เป็นทุกข์การมีความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก ทุกข์ไหมมีความรัก ทุกข์อ่ะทุกข์แล้วมีทำไมอ่ะ เห็นไหมแต่ทุกข์ไหมทุกข์แต่ทุกข์นั้นเนี่ยบางคนมันทุกข์แล้วพอทนบ้างพอทนอยู่ได้พอจะทนได้บ้างก็เลยมีความรักต่อไปเพราะมันพอทนได้แต่บางคนเนี่ยทนมานานแล้วไงเมื่อไหร่ไอ้แก่ที่จะตายสักทีจากชีวิตฉันอย่างเงี้ยมันทนมานานเมื่อไหร่คนนี้มันจะเดินออกจากชีวิตฉันไปสักทีเพราะอะไรมันทนมาจนเหลือจะทนแล้วบางคนหมดเนื้อหมดตัวบางคนเนี่ยทุกข์ทรมานจากการโดนตบโดนตีทุกข์ทรมานจากการที่พลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักขึ้นเดินสู่ความตายไปทุกข์เพราะว่าสามีภรรยาเราไปนอกใจเรามันมีความทุกข์อย่างนี้เป็นที่ตั้งตลอดเวลาเลยใช่ไหม ไอ้ทุกข์ตัวนี้แหละมันเป็นทุกข์จากการที่เรามีตัณหาคือความอยากไปอยากได้เขาหรืออยากให้เขาเป็นไปตามความพอใจของเราเราอยากให้เขาเป็นไปตามความต้องการ เขาก็อยากให้เราเป็นไปตามความต้องการแต่คำถามถ้าเรามัวแต่อยากกันละกันอ่ะความต้องการแต่ละคนมันเหมือนกันไหม ไม่มีทางเหมือนกัน ย้อนกลับไปอย่างที่อาจารย์พูดเรื่องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเมื่อกี้เนี่ย อาจารย์ลองถามพวกเราดูว่า ถ้าทุกคนมันเหมือนกันการพยากรณ์ลัคนาราศีวันเดือนปีเกิดแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้ามันเป็นไปได้ตามความเป็นจริงเหมือนกันหมดทุกคน มันต้องได้ผลเหมือนกันทุกคนถูกต้องไหมมันต้องไม่มีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแต่ทำไมเวลาเราไปขออ้อนวอนร้องขอรอผลเนี่ยทำไมบางอย่างได้ทำไมบางอย่างไม่ได้ทำไมขอเหมือนกันแต่บางคนได้บางคนไม่ได้ไอ้ลักษณะแบบนี้เรียกว่าไม่ใช่หลักสัจจะความจริงเป็นแค่อะไรเชื่อเอา แล้วเราก็ไปลงมือกระทำดังนั้นการที่เราได้จากการขอหรือได้จากการที่เราลงมือกระทำ เราต้องได้จากการลงมือกระทำถูกต้องไหม คนไหนกระทำคนนั้นย่อมได้ไม่ใช่คนไหนขอแล้วจะได้นะต้องคนไหนลงมือกระทำคนนั้นย่อมได้แม้ไม่ขอย่อมได้เพราะเขาเป็นผู้ลงมือกระทำ เราทำกรรมใดไว้เราย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเสมอไม่ว่าจะกระทำกรรมดีก็ตามจะกระทำกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นไม่มีใครสามารถหนีผลแห่งการกระทำของตัวเองได้ หน้าที่เราทำตามเหตุตามปัจจัยแห่งผลของการกระทำของตัวเราเองต้องรักษาการกระทำของตัวเองแล้วปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือการกระทำของตัวเองอยู่ตลอดเวลา การที่เราจะรักกันในฐานะของสามีภรรยา เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อกันและกัน เราเปลี่ยนแปลงที่อะไรใจถูกต้องป่ะมันต้องเปลี่ยนแปลงใจก่อนใจเราไม่มีความมั่นคงยังมีความเจ้าชู้ในการวิ่งหาคนอื่นอยู่เป็นประจำก็ต้องกลับมาเปลี่ยนใจให้ตัวเองมีความมั่นคงกับสามีภรรยาของตัวเองเพียงอย่างเดียวต้องสร้างความมั่นคงเป็นบาทฐานให้กับตัวเองว่ากรรมให้ผลหนักสุดคือมโนกรรมคือใจ ใจมันเป็นตัวแรกอะเวลาเราจะลงมือทำอะไรจะพูดอะไรมันต้องคิดก่อนไหมต้องคิดก่อนต้องประมวลผลก่อนมันถึงจะสามารถพูดในสิ่งนั้นออกมาได้ เวลาเราจะด่าใครต้องคิดไหม คิดนะไม่งั้นมันจะเอาอะไรไปด่าเขาถูกต้องป่ะมันต้องคิดก่อนละอีแก่อีเหี่ยวอีทำงานไม่ประสบความสำเร็จมันต้องคิดก่อนใช่ป่ะว่าเราจะด่าอะไรเขาเราจึงต้องประมวลผลก่อนว่าเราจะด่าอะไรพอเวลาเราประมวลผลเสร็จปุ๊บเราก็จึงด่าเขาได้เพราะเราไม่มีเครื่องขูดเกากิเลสเรียกว่าขันติอดทนไม่ได้มันด่าเรามาเราต้องด่าเขากลับเราเกลียดเรามาเขาเกลียดเรามาเราต้องเกลียดเขากลับเขาโกรธเรามาเราต้องโกรธเขากลับ คำถามคือเวลามีคนด่าเราเขาเลวไหม เลวเวลาเราด่าเขากลับเราเลวไหม เลวแต่เลวกว่าเขาไปอีกเพราะอะไรเราต้องคิดคำด่าที่เหนือกว่ามันไง ถูกต้องไหมอ้าวไม่งั้นจะด่ากลับไปทำไมถ้าด่าแล้วไม่ได้เจ็บแสบรวดร้าวกว่าถ้าเราด่าไม่เจ็บกว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นโมโหตัวเองใช่ไหมว่าทำไมกูถึงไม่สามารถขุดคุยคำเลวๆชั่วๆออกมาได้ แต่ไม่ใช่การันตีว่าเราเป็นคนดีนะเพราะว่าขุดคำเร็วๆไม่ได้ เราชั่วแต่หาข้อมูลไม่ทันแค่นั้นเองความคิดมันไม่ไว มันไม่รู้จะเอาอะไรไปด่ามันสรรหาคำด่าไม่ทันน่ะยังคนมาด่าแข่งอาจารย์คิดว่าจะด่าอาจารย์ทันไหม ไม่ทันไม่มีทาง ไม่มีทางอ้าปากทันอาจารย์แน่นอนเพราะอาจารย์ไวไวก็เยอะไวดุจกระพริบตาโดยเฉพาะเรื่องปากนะ ไวมาก เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคืออะไรเรากลับมาแก้ไขด้วยตัวเองด้วยการอะไรมีเครื่องขูดเกลากิเลสอดทนอดกลั้น โดยเฉพาะในองค์กรอย่างเราเนี่ยต้องมีความอดทนอดกลั้นโดยระบบราชการระบบศาลระบบอะไรเนี่ยมันต้องมีความอดทนอดกลั้นเป็นอย่างยิ่ง ขันติเนี่ยมันต้องใช้กับพวกเราขันติเนี่ยเป็นเครื่องอดทน หลายคนบอกอาจารย์อาจารย์ทำไมต้องให้เขาอดทนเนี่ยบางทีเขาโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวทำไมต้องให้เขาอดทนมันอดทนไม่ได้หรอกคนเรามันก็เป็นคนเหมือนกันใช่ แต่เรามีหน้าที่ในการที่มาครอบตัวเราอีกทีหนึ่งคำถามคือเราทำตัวเองให้เหมาะสมกับหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วหรือยังเราต้องทำหน้าที่ของเราเนี่ยต้องทำทุกอย่างด้วยอยู่บนพื้นฐานของอะไรสติสัมปชัญญะ ไม่งั้นอะไรมันจะดูแย่เลยนะ ถ้าเราด่าใครอะไรไปแต่บทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่มันสูงกว่าคนอื่นเขาเวลาเราพูดจาอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่สำรวมระวังในวาจาปัญหาเกิดไหมปัญหาเกิดความน่าเชื่อถือลดลงไหมความน่าเชื่อถือลดลง พวกเราจะด่าใครก็แล้วแต่ถ้าคำด่ามาหลุดออกจากปากพวกเรายังไม่มีหลักเหตุหลักผลไม่มีหลักเกณฑ์หลักการพวกเราจะดูแย่ คนเดียวที่ด่าแล้วไม่ดูแย่คืออาจารย์ เก็บไว้อาจารย์คนเดียวพอพวกเราไม่ต้องด่าให้อาจารย์ทำหน้าที่ด่าเอง อาจารย์ไปต่างจังหวัดมานะมีคนคนหนึ่งบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนหวังดีกับเด็กวัยรุ่นข้างบ้าน ด้วยการเดินเข้าไปกวาดบ้านให้เด็กวัยรุ่นมันติดยากันอาจารย์ก็เลยตั้งคำถามแล้วอาจารย์ก็นั่งงงแป๊บหนึ่งแล้วมึงเข้าไปยุ่งอะไรกับบ้านเขาที่เขาติดยา เข้าไปกวาดบ้านไปทำความสะอาดให้เขาลูกศิษย์อาจารย์เองนี่แหละแม่เขาเพิ่งเคยเจอจากครั้งแรกเขาบอกเข้าไปดูแลบ้านให้เขาสงสารเด็กเข้าใจว่าเจตนาดีแต่มันบ้านเขาเนกอะไหม แล้วเด็กเนี่ยมันก็รำคาญที่ไปยุ่งวุ่นวายกับเขาแล้วมันเป็นเด็กวัยรุ่นติดยามันเลยเอาคลิปอาจารย์ด่าป้าข้างบ้าน ไปเปิดให้ป้าคนเนี้ยฟังแล้วป้าคนเนี้ยเขาก็ขำ คือเขาก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาก็ขำแล้วแต่หลังมาก็ยังไม่รู้ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่ายังเข้าไปทำอยู่หรือเปล่าหลังจากโดนด่าไปแล้วเนี่ยนะแต่เด็กวัยรุ่นมันไม่ด่าเองนะมันเปิดคลิปด่า มันไม่ด่าเองเพราะถ้าด่าเองมันเป็นเด็กไงมันไปด่าผู้ใหญ่ไม่เหมาะสมอย่างนี้ยังเรียกว่าอะไรยังมีความละอายนางรู้จักฐานะของตนว่าตัวเองพูดไม่ได้ก็เลยอาศัยให้กูด่าแทน อีบางคนเป็นผัวเป็นเมียก็เหมือนกันนะอีพวกตัวผัวเนี่ยตัวดีเลย เวลาอาจารย์อัดคลิปด่าเมียมันอะ มันมาตั้งคำถามใช่ไหมมันชอบไปเปิดคลิปวิดีโออาจารย์เนี่ยไปด่าเมียมันที่บ้านไอ้ตัวมันอะรอดมันมีโอกาสในการด่าเมียมันแต่อาจารย์เนี่ยไม่รอดเพราะเมียมันเกลียดอาจารย์แทน เนี่ยปัญหาเพราะนั้นหน้าที่พวกเราทำอะไรอดทนอดกลั้นมีเครื่องขูดเกลากิเลสมีขันติเป็นเครื่องอดทน อดทนต่อทุกสิ่งที่เราจะสามารถอดทนได้ อดทนไม่ใช่อดกลั้น เราต้องเข้าใจคำว่าอดทน คนที่มีความอดทนเนี่ยพวกเนี้ยจะมีปัญญาดีสติสัมปชัญญะตั้งมั่นได้ดีเพราะอะไรคนมีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่าในขณะเนี้ยเรากำลังโกรธรู้ตัว แต่เราไม่แสดงอากัปกิริยาของความโกรธนี้ให้ใครเห็นเราจะเก็บความโกรธนี้ไว้ แต่คนที่อดกลั้นเนี่ยคือมันเก็บกด วันหนึ่งระเบิดไหมระเบิดดังนั้นอดทนกับอดกลั้นเนี่ย มันคนละบริบทกันแต่ใครจะให้ความหมายนิยามคำเดียวกันก็ได้นะแล้วแต่แต่สุดท้ายเราต้องมีความอดทนเป็นเครื่องขูดเกลากิเลส ไอ้ตัวความอดทนเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยชาญฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณใครอดทนได้มากเท่าไหร่ปัญญาคนนั้นจะดีมากขึ้นเท่านั้นเพราะอะไรมันไม่ตอบโต้ทันทีไง การตอบโต้ทันทีต้องตอบโต้ด้วยไหวพริบปฏิภาณด้วยการมีขันติเป็นเครื่องขุดเกลาไม่เอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในบริบทของที่ตัวเองจะตอบโต้ อย่างในกรณีของผู้พิพากษาเนี่ยเวลาจะตัดสินคดีความต้องไม่เอาอารมณ์เข้าไปร่วมถูกต้องไหม เราต้องอะไรมีสติสัมปชัญญะฟังความทั้งสองฝ่ายไม่เอ็นเอียงเข้าข้างใดข้างหนึ่งแล้วต้องไม่มีอารมณ์ร่วมเลยนะ เข้าข้างสงสารในคนคนหนึ่งแต่คนคนหนึ่งเนี่ยถูกต้องกว่าพอเวลาเอาอารมณ์เข้าไปร่วมเนี่ยการตัดสินจะมีความเอ็นเอียงถูกต้องไหม พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่เป็นผู้พิพากษาเวลาตัดสินคดีความด้วยความไม่ยุติธรรมไม่เป็นธรรมลงไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นเปรตนะ เปรตเนี่ยเป็นที่ไปของคนที่ตัดสินคดีความได้อย่างไม่ยุติธรรมพระองค์เนี่ยไล่ลำดับหมดเลยเปรตมีทั้งหมด21กลุ่ม21ประเภท แต่ละประเภทที่พระองค์บอกว่าเมื่อก่อนคนนี้เคยไปทำงานเป็นหญิงอะไรอะเป็นแม่มดเคยไปเป็นหมอดูเคยไปเป็นแม่มดหมอดูกับแม่มดมันลักษณะเดียวกันหมอดูที่ทำพิธีกรรมนะ หรือไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็นคนที่เป็นตำรวจจับผู้ร้ายอะไรเงี้ยพระองค์ทรงระบุหมดว่าเคยทำอาชีพอะไรมาคนนี้เคยฆ่าสัตว์เคยลักทรัพย์เคยประพฤติผิดในกามเคยพูดโกหกเคยดื่มสุรามันจะมีบทเลยในบัญญัติว่าแต่ละคนจะไปเกิดเป็นอะไร ให้พวกเราเนี่ยพยายามมองเห็นโทษเห็นภัย โทษภัยของอะไรโทษภัยของการที่เรามีความโกรธเป็นที่ตั้ง เวลาเราโกรธแล้วขาดสติมันจะเดินไปสู่ความอะไรประมาทความประมาทจะเดินไปสู่ความย่อยยับในชีวิตเรา เพราะเราไม่มีสติคนโกรธเวลาขาดสติมันจะด่าด้วยความพลั้งเผลอปากเสมอแล้วมันจะกลับมาละรู้สึกผิดทีหลังว่าไม่น่าพูดเพราะอะไรมันไม่รู้ตัวในขณะนั้นมันโกรธอยู่ แต่คนอย่างพวกเราต้องตั้งสติสัมปชัญญะให้ดีด้วยการอะไรตั้งอยู่บนหลักสัจจะความจริงด้วยว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะรับมือได้กับทุกสถานการณ์มีสติตั้งมั่น ทีนี้เราจะมีสติตั้งมั่นในการรับมือกับทุกสถานการณ์ในการทำงานของเรายังไงรู้ตัว ต้องฝึกรู้ตัวสติกับสัมปชัญญะเป็นของคู่กันสติแปลว่าเครื่องระลึกได้หรือตัวระลึกได้ระลึกรู้ขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าสติทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่า เวลาเราจับสมมติว่าจะจับกระโถน รู้ว่าเย็นเนี่ยเรียกว่าสติละรู้ขึ้นได้ว่าเย็น ในขณะที่อาจารย์จับเย็นอยู่เนี่ยอย่าไปคิดอย่างอื่นถ้าคิดอย่างอื่นแปลว่าหลุดแล้วหลุดจากความเย็นนี้แล้วหลงไหลได้เปื้อนไปสิ่งอื่นละดังนั้นเวลาเขาในขณะที่เราจับว่าเย็นระลึกได้ว่าเฮ้ยขณะนี้เย็นอย่างอื่นจะลืมหมดจะรู้แค่อาการเย็นตัวนี้ตัวเดียวนี่เรียกว่าสติรู้ตัว แล้วอาจารย์รู้ตัวต่อไประลึกได้แล้วอาจารย์ก็รู้ตัวต่อไปว่าเนี่ยเย็น แล้วก็เอ้ยยังเย็นอยู่เว้ยมันเย็นเรื่อยๆพอเวลามันจับไปสักพักอุณหภูมิความอุ่นของร่างกายมันถ่ายทอดเข้าตรงนี้สักพักหนึ่งความเย็นก็ดับไปเหลือแต่ความเป็นปกติเพราะอุณหภูมิของร่างกายมันปรับสภาพกับไอ้ตัวเย็นนี้ได้แล้ว พอเวลามันรู้ตัวไปต่อเนื่องเนี่ยเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะคือการรู้เนื้อรู้ตัวต่อไป ดังนั้นการทำหน้าที่ในกิจการงานของเราเราต้องมีสติสัมปชัญญะทำกิจการงานใดให้รู้ตัวว่าในขณะนี้เรากำลังทำสิ่งใดอยู่ อยู่ในปัจจุบันขณะต้องรู้ตัวให้ได้ถ้าเรารู้ตัวในปัจจุบันขณะนั้นอันนี้เรียกว่ามีสติแล้วแล้วก็พยายามระลึกรู้ตัวต่อไปอย่าไปหลุดอย่าไปไหลอย่าไปเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์อย่างเราทำงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีสติโฟกัสกับเอกสารอะใจลอยหลุดคิดไปตรงไหนไม่รู้เราจะอ่านเอกสารรู้เรื่องไหม ไม่มีทางอ่านรู้เรื่องเพราะอะไรเราขาดสติคือเครื่องระลึกได้เมื่อระลึกไม่ได้สัมปชัญญะคือการรู้ตัวย่อมไม่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ตัวไม่ได้เพราะในขณะนั้นยังระลึกไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังเพลินอยู่กำลังคิดเรื่องอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนี่เรียกว่าขาดสติคนขาดสติจะเดินไปสู่ความประมาทเสมอ เมื่อประมาทย่อมเดินไปสู่ความตาย ดังนั้นหน้าที่เราทุกคนคือตั้งสติอยู่กับปัจจุบันใครจะพูดใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เราแค่ไหนก็ตามหน้าที่เราคืออะไรตั้งสติสัมปชัญญะอย่าไปด่าทอต่อว่าเขาอย่าไปรังเกียจเดียดฉันเขาอย่าด่าเขากลับอย่าเกลียดเขากลับอย่าโกรธเขากลับอย่าฆ่าพยาบาทมาดร้ายเขากลับ ทีนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนว่า เวลาที่เราใครโกรธเรามาเราโกรธเขากลับเท่ากับเราบริโภคร่วมกับเขาใครด่าเรามาเราด่าเขากลับเท่ากับเรากำลังเสวยผลของการกระทำนั้น สมมติว่าถ้าเขาด่าเรา ผลของการด่านั้นเป็นของใคร ของเขาถูกต้องป่ะ ถ้าเขาด่าเราเราด่าเขากลับผลของการด่านั้นเป็นของใครด้วย ของทั้งเราและของเขาถูกต้องป่ะเพราะเราเข้าไปบริโภคร่วม เรากินอาหารจานเดียวกับใครอ่ะเราก็ต้องรับผลในอาหารจานนั้นกับเขาด้วย ดังนั้นเขาด่าเราเขากินอาหารจานเขาคนเดียวเราไม่ได้เข้าไปกินกับเขาถ้าเราไม่ด่ากลับแต่ถ้าเราด่ากลับด้วยเรากำลังบริโภคร่วมกับอาหารคือคำด่านั้นร่วมกับเขาต้องรับผลของการกระทำด้วย ดังนั้นใครจะทำอะไรยังไงปล่อยไปให้ความจริงในการกระทำของเราทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ เราทำสิ่งใดไว้ถ้ามันเป็นสัจจะความจริงเป็นเหตุเป็นผลเป็นประโยชน์ไอ้สิ่งนี้ย่อมส่งผลดีต่อการใช้ชีวิตของตัวเราเอง และความจริงที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะพิสูจน์ได้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องแล้วให้เดินหน้าในการทำต่อไปแต่อะไรผิดอะไรพลาดแค่ทำอะไรสำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีกตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วเริ่มต้นในการอะไรพัฒนาตัวเองสำรวมระวังตัวเองแก้ไขตัวเองต่อไปเพื่อให้ไม่เกิดความผิดพลาดซ้ำเดิมแบบที่ตัวเองเคยทำมาอีก หน้าที่เราคือทำแบบนี้ซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินให้รู้สึกว่านอนเนื่องในสันดาน ให้ทำเป็นประจำแบบนี้ซ้ำๆฝึกตัวเองด้วยการตั้งสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัววันหนึ่งคืนหนึ่งถ้าใครคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปติดต่อแผนกอื่นเดินไปส่งเอกสารวิธีการคือรู้เนื้อรู้ตัวกับอิริยาบถนั้นก้าวขาขวารู้ว่ากำลังก้าวขาขวาก้าวขาซ้ายรู้ว่ากำลังก้าวขาซ้ายโดยลองดูซิฝึกตัวเองไม่ต้องคิดอะไรอ่ะขวารู้ซ้ายรู้ขวารู้ซ้ายรู้ ถ้าใครกำหนดรู้ไม่ได้ขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโทกำหนดพุทโธติดใจไว้ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น อาจารย์คุยกับท่านผู้พิพากษาเนี่ยตอนที่มานั่งพักอยู่ในห้องรับรอง ท่านบอกว่าเวลาของพวกเราเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งมันน้อยมากเพราะงานเอกสารมันเยอะงานกิจการงานหน้าที่การงานของแต่ละคนมันมากวิธีการทำยังไงฝึกในระหว่างวันพระพุทธเจ้าเรียกว่าจิตอธิษฐานการงานใช้การงานนั่นแหละเป็นตัวกำหนดสติปัญญาใช้การงานนั่นแหละเป็นตัวกำหนดสมาธิเวลาเราเดินไปห้องน้ำอ่ะ เวลาเราไปห้องน้ำอ่ะเราก็จะพลั้งเผลอใช่ป่ะปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยคิดเดินเป่าผิวปากเดินอะไรไปด่าชาวบ้านในใจบ้างอะไรบ้าง นินทาชาวบ้านในใจบ้างอะไรบ้างเห็นในคนนั้นก็ด่านินทาเขาแต่นินทาในใจนะ เวลาเราทำเสร็จปุ๊บเราทำยังไงเปลี่ยนใหม่จากเดิมที่เราไปคิดเรื่อยเปื่อยให้เราทำอะไรเอาสติมาตั้งอยู่กับกายในขณะที่เดิน เจตนาเรากำลังทำอะไรเดินถูกต้องป่ะลุกขึ้นเพื่อเดินไปเข้าห้องน้ำเจตนาคือการเดินใช่ป่ะเอาสติไปตั้งที่เจตนา ในขณะที่เดิน เอาสติไปจับที่อะไร ขา ในระหว่างที่นั่งอะไรขยับอยู่นั่งเฉยๆอะไรขยับ ลมหายใจเข้าออกอยู่ใช่ป่ะในขณะที่นั่งเพราะว่าร่างกายไม่เคลื่อนไหวถูกต้องป่ะ ในขณะนั้นให้รู้อะไรถ้านั่งเฉยๆรู้ลมหายใจเข้าและออก รู้ลมแค่นั้นเลยในขณะที่กำลังนั่งเขียนปากกาอยู่อะไรกำลังรู้อยู่ มือที่ขยับใช่ไหมให้รู้กับอิริยาบถของมือที่เคลื่อนไหว เนี่ยเรียกว่าจิตอธิษฐานการงานเดินก็ก้าวขาขวารู้ก้าวขาซ้ายรู้ก้าวขาขวาพุทธก้าวขาซ้ายโท เดินวันหนึ่งเยอะขนาดไหนก็ได้เดินจงกรมในนี้ก็ได้ในศาลก็ได้เดินได้เท่านั้นแหละให้เรามีสติจดจ่อโดยไม่หลุดไปคิดอย่างอื่นเนี่ยวิธีการฝึกสติให้ดึงตัวเองกลับมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะนี่คือการดึงสติสัมปชัญญะตัวเองกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันปัจจุบันขณะนั้นทำอะไรล่ะปัจจุบันขณะกำลังกินข้าวให้รู้เนื้อรู้ตัวกับการกินข้าวปัจจุบันขณะกำลังรู้กับการจดกระดาษเอกสารอะไรก็ให้รู้อยู่ขณะนั้นปัจจุบันกำลังนั่งฟังคนอื่นพูดอยู่ก็ให้รู้กับอิริยาบถที่กำลังฟังเขาอยู่ แต่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่ารับ รู้สึกสักแต่ว่าลิ้มรสสักแต่ว่าดมกลิ่นสักแต่ว่าอย่างเดียวไม่ต้องไปปรุงแต่งปรุงตัวไม่ต้องไปคิดตามเขาว่าเขาเป็นยังไงเขามีอะไรฟังใครมาก็สารแหน่เรื่องชาวบ้านและเริ่มอยากรู้แล้วว่าเขากำลังคิดอะไรกำลังอะไรแล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลเพื่อที่จะอะไรไปนินทาชาวบ้านต่อไปได้อย่าไปทำแบบนั้นนะอันนี้ไม่ได้เรียกว่าฝึกสตินะอันนี้เรียกว่าฝึกสันดานสารแหน่เรื่องชาวบ้าน แต่จะคิดว่าคงไม่ต้องฝึกนะน่าจะเป็นกันอยู่แล้วหรือเปล่า แรงมากนะ แต่มันคือความจริงใช่ไหม ตอบคำถามดีกว่าพูดมาเยอะแล้วครึ่งชั่วโมงแล้ว เหนื่อยบ้างไหมถามใครตัวเองหรือถามอาจารย์ ถามใครก่อนอันนี้อยากรู้ว่าใครเหนื่อย เหนื่อยกับใครคำถามเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเหนื่อยกับหัวหน้างานหรือเหนื่อยกับเอกสารเหนื่อยกับอะไรก็ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเหนื่อยไหมคำถามคือเหนื่อยไหม เหนื่อยเหรอ อาจารย์ไปกินข้าวตรงโรงพยาบาลมาก่อนมานี่เพราะเมื่อเช้าจะไม่ได้กินข้าวไปบริจาคของที่สถานพินิจมาที่สมุทรปราการแล้วก็รีบเร่งเดินทางมานี่ไปบริจาคมา3บ้านแล้วก็ไปแวะกินข้าวตรงโรงพยาบาลตรงเนี้ยพยาบาลคนหนึ่งมันเดินมาถามอาจารย์อาจารย์ให้กำลังใจหน่อยช่วงนี้เราจะก็ถามว่าไปทำอะไรมาล่ะบอกช่วงนี้เหนื่อยมากเลยหลายอย่างเหนื่อยมึงก็ลาออกสิ ง่ายๆแค่นั้นเองกลับไปนอนเอาพัดลมเป่าหำที่บ้านเนี่ยนะ ง่ายใช่เปล่าก็มันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยบ่นได้ไหมบ่นได้แต่เราจะคงต้องทำต่อไปไหมต้องทำต่อไปคำถามคือเราต้องไปหากำลังใจจากใครไม่ต้องไปหากำลังใจจากใครกำลังใจที่ดีที่สุดคือ ความจริง ตัวมึงเองก็ให้กำลังใจตัวเองไม่ได้จ้า ตัวเองยังเอาไม่รอดอยู่เลยจะไปให้กำลังใจอะไรตัวเอง ความจริงเท่านั้นที่จะให้กำลังใจแก่เราได้คืออะไรยอมรับตามความเป็นจริงว่างานมันเยอะของมันแบบนี้ เมื่อไหร่งานจะน้อยสักทีเมื่อไหร่งานจะหมดสักทีคำถามคือมันจะหมดตอนไหนอะหมดกี่โมงมึงก็ต้องให้คนตายทั้งประเทศก่อนงานถึงจะหมด ถูกต้องหรือเปล่ามันจะหาคนดีทั้งประเทศมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องมีคนทำผิดไปเรื่องปกติ วิธีการคืออะไรอ่ะวิธีการคือเราแค่ยอมรับไปตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอย่างนี้ยอมรับไปว่างานมันเยอะเยอะก็ถอนหายใจสักทีหนึ่งไล่อารมณ์ความเหนื่อยออกแล้วกลับมายอมรับตามความเป็นจริงว่านี่มันคือหน้าที่กิจการงานของเราก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่นั่งทำไปบ่นไปมันก็อะไรท้อแท้ใจตัวเองเปล่าๆดังนั้นกำลังใจที่ดีที่สุดคืออะไร ความจริงนะใครตอบตัวเองก็จะเคลี้ยงกระโถนทีนะ ตัวเองก็เอาไม่รอดนะจะบอกนะ พรุ่งนี้วันที่1ขอ6ตัวตรงโอ้โห อีเมื่อกี้กี่ตัววะ3ตัวตรงอีนี่ขอ6ตัวเลยเหรอ อ๋อไอ้นี่ขอหวยงวดวันที่1ไอ้นี่ขอ6ตัวตรงถ้ากูรู้กูจะนั่งอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย คงไม่ต้องไปเดินสายบรรยายทำให้ใครฟังแล้วนะ นอนอยู่บ้านดีกว่าพัดลมเป่าหำ